เอาแหนแดงมาปล่อยใช่แหนแดงไหมครับน้องสิทธิ์
ใช่ครับใช่ครับแหนแดงครับ
แหนแดงเนาะอืม อันนี้อันนี้คือนี่ไอไอที่ตักตักอยู่นี่ตักไปทำไมครับนี่
อันนี้จะตักไปให้ไก่ครับผม
ตักไปให้ไก่เอ้ามันเลี้ยงไก่ได้ด้วยเหรอครับ
ครับ ครับมัน
อ๋อ
สามารถให้เป็น อาหารไก่ได้ครับ
ให้เป็นอาหารไก่ได้
ครับผม
ให้ทุกวันไหมครับ
ตอนนี้ผมตั้งแต่มีแหนแดงก็เอาไป เป็นอาหารเสริมให้ไก่ทุกวันครับ
อาหารเสริมให้ไก่ทุกวันนี่ครับ
ครับผม ทางทางทาง เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่าตัวแหนแดงอ่ะ มันสามารถไปบำรุงรังไข่
กระตุ้นให้ไข่ออกฟองดีว่าอย่างนั้นครับอืม
ไข่ ใช่ครับผม ข้อดีก็คือถ้าเปรียบกับ ต้นกล้วยนะครับถ้าถ้าถ้าเรา
ครับ
ถ้าเราเอาเอาต้นกล้วยนะมันก็ต้องเสียเวลาในการไปไปสับอีกใช่ไหมครับ
ครับ ไปสับมา
ใช่ครับ แต่ตัวนี้ก็คือมันมันค่อนข้างที่จะละเอียดมาก่อนแล้ว
แหนแดงนี่คือเราตักขึ้นมาให้เลย
ตักขึ้นมาแล้วก็คลุกแล้วก็ให้มันกินเลย
อ่า แล้วถ้าน้องสิทธิ์ขายจะขายยังไงทีนี้เผื่อเผื่อมีคนสนใจ
ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะต่ำกว่าร้อยครับ ก็คือคงคงไม่ได้
ต่ำกว่าร้อย เจ็ดสิบบาทได้ไหมครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าเจ็ดสิบบาทถ้าสนใจไงก็ลองโทรมาหมายหมายเลขโทรศัพท์สวัสดีทุกคนครับวันนี้พามาดูนี่ครับ โคกหนองนาของน้องสิทธิ์ครับ อยู่ที่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับเปลี่ยนพื้นที่นานะครับมาขุดคันล้อม แล้วก็ขุดเป็นเนี่ยครับเป็นคลองรอบๆนา นะครับโชคดีก็คือ ลึกอยู่ที่ประมาณสัก สองสาม เมตรนะครับถัดจากนั้นก็มีน้ำพอมีน้ำอันดับแรกสิ่งที่น้องทำก็คือ เนี่ยครับ เอาแหนแดงมาปล่อยใช่แหนแดงไหมครับน้องสิทธิ์
ใช่ครับใช่ครับแหนแดงครับ
แหนแดงเนาะอืม อันนี้อันนี้คือนี่ไอไอที่ตักตักอยู่นี่ตักไปทำไมครับนี่
อันนี้จะตักไปให้ไก่ครับผม
ตักไปให้ไก่เอ้ามันเลี้ยงไก่ได้ด้วยเหรอครับ
ครับ ครับ มัน
อ๋อ
สามารถให้เป็น อาหารไก่ได้ครับ
ให้เป็นอาหารไก่ได้
ครับผม
ให้ทุกวันไหมครับ
ตอนนี้ผมตั้งแต่มีแหนแดงก็เอาไป เป็นอาหารเสริมให้ไก่ทุกวันครับ
อาหารเสริมให้ไก่ทุกวันเนี่ยครับ
ครับผม
อันนี้คือได้มาประมาณสักหนึ่งส่วนสามเอาขึ้นมาแต่จริงๆนี่จะแบบ
ครับ
เอามาเป็นวันตะกร้าเลยหรือเปล่าครับนี่
ใช่ครับ ปกติ
โอ้
มื้อหนึ่ง ผมจะให้ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับก็
อืม
มื้อหนึ่งก็จะเต็มนี่เลย ก็จะแบ่งให้ในส่วนของ ไก่และก็เป็ดและก็เป็ดเทศนะครับ
อืมท้องสิทธิ์นี้ออกมาทำโคกหนองนาแล้วก็ทำเกษตรผสมผสานนะครับทำในเรื่องของปศุสัตว์ด้วยนะครับตอนนี้คือกำลังเริ่มครับ ข้างบนก็นั่นแหละครับสั่งพวกแกบดำกากมัน มีปุ๋ยคอกแล้วก็ทำระบบน้ำ รอบคันนานะครับตอนนี้ก็ในที่นาก็จะบำรุงดินด้วยการหว่านปอเทืองนะครับถัดจากนั้นบริเวณตัวนี้ก็จะทำเป็นโรงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับตอนนี้ได้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับนี่
ครับผม
นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่า
แหนแดง
แหนแดง
ครับ
อืมแหนแดง คุณสมบัติของมันนี่มันทำอะไรได้บ้างครับแหนแดงนี่
คุณสมบัติมันเขาบอกว่ามันเป็นโปรตีนมันมีมีโปรตีนสูงครับ
อืม
ก็เมื่อวาน ได้ลงลงลงเป็ดเนาะ
ครับ
ทางทางทาง เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่าตัวแหนแดงอ่ะ มันสามารถไปบำรุงรังไข่
กระตุ้นให้ไข่ออกฟองดีว่าอย่างนั้นครับอืมหลังจากที่น้องสิทธิ์ได้ได้ได้ทดสอบให้ให้ไก่ให้เป็ดเนี่ยมัน
ไข่ ใช่ครับผม
นานหรือยังครับที่ได้เอามาให้ไก่ให้เป็ดกินนี่
ตอนนี้ ประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วครับตัวตัวตัวไก่เนี่ยครับ
สองอาทิตย์ได้ อืมเดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปดูนะครับให้ไก่มาว่าไก่มันจะกินจริงหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
นี่ครับ แหนแดงนี่ได้ได้มาจากไหนครับ
ก็สั่งสั่งในเฟซนะครับพอดีเห็นเขาโฆษณา ก็โอเคอะครับก็คือมันเป็น เป็นสิ่งที่เราอยากจะได้เนาะก็คือมันสามารถมาลดต้นทุนให้อาหารสัตว์ก็
อืม
พวกปลาแล้วก็ อนาคตเราก็จะเอามาพวกพวกนี้แหละครับจะไปไปไปทดแทนทดแทนปุ๋ยครับ
มัน
ตักมาก็ใส่ตามโคนโคนต้นไม้นะครับ
อืม จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหมครับอ๋อคือมันเป็นได้ทั้ง
ใช่ครับ
อาหารของพืชและอาหารของสัตว์เนาะ
ครับข้อดีก็คือถ้าเปรียบกับ ต้นกล้วยนะครับถ้าถ้าถ้าเรา
ครับ
ถ้าเราเอาเอาต้นกล้วยนะมันก็ต้อง
ครับ
เสียเวลาในการไปไปสับอีกใช่ไหมครับ
ไปสับมา
ใช่ครับแต่ตัวนี้ก็คือมันมันค่อนข้างที่จะละเอียดมาก่อนแล้ว
แหนแดงนี่คือเราตักขึ้นมาให้เลย
ตักขึ้นมาแล้วก็คลุกแล้วก็ให้มันกินเลย
อ่าแต่ถ้าเป็นต้นกล้วยเราต้องไปสับมันเสียเวลาเนาะอ่าอ่ะเราขออนุญาตดูกันว่าให้ไก่แล้วมันเป็นยังไงเราไปดูขออนุญาตดูข้างในไก่เลี้ยงเยอะไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ตอนนี้ไก่ลงยี่สิบตัวครับผม
อ่าก็เป็นแบบเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับทำแบบผสมผสานก็
ครับผม ครับ
อ่าอันนั้นนิดอันนี้หน่อยครับมีทั้งเป็ดมีทั้งไก่แยกส่วนกันครับนี่ครับมาถึงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นี่ เขา
ก็ส่วนผสมที่ผมทดลองทดลองนะครับ
ครับผม
ก็คือก็คือจะมีแหนแดงครับแล้วก็ก็รำ
อืม
รำแล้วก็เป็นเป็นหัวอาหารแบบละเอียดของไก่นะครับ
อืม มีรำมีแหนแดงแล้วก็มี
ครับ
อาหารไก่นะใช่ไหมครับอ่าลองดูถ้าแหนแดงอย่างเดียวเขาจะกินไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูเลยนะครับ
ลองดูอืม
เขาก็จะมาจิกนะครับ
ให้จิกอืมเข้ามาจิกดูอืม
จิกครับ
โดยธรรมชาติของไก่เนาะคุยเขี่ย
ธรรมชาติครับเคี้ยคุยเขี่ย
น่าคุยเขี่ยก่อน
เนี่ยแต่แต่เขาก็กินนะครับถ้าสังเกตดูดีๆ
อืม
เขาก็กลืนนะครับ
นี่ครับ กิน
กินครับ
กินอยู่นะครับนี่จิกกินอยู่นะครับ
เขาเขาเขาเริ่มชินกับอาหารที่เราทำให้แล้วครับ
อืมธรรมชาติของเขาคือมันต้องเขี่ยเนาะ
ครับ ครับ
แต่ แสดงว่าแต่ก่อนให้หัวอาหารสำเร็จอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนเอามาใหม่ๆคือคือ
อืมแต่ตอนนี้ก็ผสมกันใช่ไหมครับทีนี้อืม
สม
อืมผสมคลุกเคล้าเลยใช่ไหมครับทีนี้
เรา
โอ้รู้สึกว่าไก่เขานี่คุ้นเคยมากเลยครับนี่
เริ่มเริ่มคุ้นเคยแล้วครับ
<laughs> แหม มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ หลังจากที่ออกจากงานประจำแล้วมาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าค้นเจออะไรไหมครับหรือยังไงครับ
ก็ หนึ่งแหละมันมันเป็น เป็นความสุขเนาะครับถึงแม้ว่ามันมันอาจจะสื่อออกไปแบบ
ครับ
คนรับรู้อาจจะไม่ไม่รู้สึกได้นะครับแต่ว่า
อืม
ถ้าคนได้ทำจริงๆมันมันรู้สึกได้ครับ
ครับผม
ว่ามัน ความสุขมันมันอยู่ตรงไหน
อืม
แต่แต่ก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่คนด้วยแหละครับ ว่าความสุขของเขาจะเลือกอยู่ในรูปแบบไหน
ครับ เนี่ยอันนี้คือการให้ไก่เอ้ากินแล้วนะครับนี่
ครับ กินแล้วครับ
อืมที่สำคัญที่สุดถ้าถ้าเป็นอาหารอย่างเดียวมันอาจจะไม่มีพวกพืชพวกอะไรเนาะแต่ตรงนี้
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพืชที่ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่
มันบำรุงอะนะครับ
ใช่
ก็เหมือนคนเราเวลากินข้าวต้องกินผักเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ประมาณนั้นเลย
บางทีมันก็จะทำให้ น้องไก่ของเราแข็งแรงด้วยก็ได้ครับ
ใช่ครับ
เพราะมันมีพืชสีเขียวให้เขากิน
อืม อืมอันนี้คือไก่ส่วนเป็ดก็ทำเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับตอนตัวตัวเป็ดก็ทำ
อืม ด้านนู้นเดี๋ยว
คือคือเราจะบังคับให้เขากินนะครับก็คือตัวตัวเป็ดเทศนี่ก็คือถ้าถ้ามัน
ไปดูด้านนู้นครับ
มันไม่มีอะไรจริงๆมันก็ต้องกินนะครับ
อืมครับ ไปดูด้านนี้ฮะเดินทะลุมาดูเป็ดกันหน่อยครับ
แต่ตอนนี้เป็ดเป็ดเรากำลังเพิ่งลงนะครับ
อืมนี่ครับถ้าเป็นเป็ดก็ผสมเหมือนกันแล้วก็ให้เหมือนกันอันนี้เป็นเป็ด
ครับ ใช่ครับ
อันนั้นเป็ดเทศเนาะอันนี้เป็นกาบแถวบ้านเราเนาะ
อันนี้ ครับอันนี้เป็ดกาบ
อืมไข่เริ่มไข่หรือยังครับ
อันนี้เออชัดๆเลยอาจารย์
โอ้นั่นไงไข่วางอยู่ตรงนั้นนั่นไงขาวๆนั่นครับปกติเก็บไข่ช่วงช่วงเช้าหรือช่วงเย็นครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าถ้าเป็นน้องไก่ก็จะเป็นประมาณบ่ายบ่ายบ่ายสองครับประมาณนี้ครับเขาจะไข่เกือบเกือบครบทุกตัว
อืม อืม
ครับ
แสดงว่าวันนี้คือเก็บไปแล้ว
ใช่ครับวันนี้เปลี่ยนไปแล้วสิบสิบสามฟองครับไก่ยี่สิบตัวไก่สิบเก้าตัวตอนนี้เพราะมันเสียไปตัวหนึ่ง
อืม อืม รายได้อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับทำงานประจำเนาะคือคือหมายถึงโรงงานแต่ว่าสิ่งที่เราได้คือเราได้อยู่กับบ้านเราได้อยู่กับครอบครัว
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราได้ทำในสิ่งที่รักและที่สำคัญคือไม่ต้องไปตอกบัตรคิวไม่ต้องไปอะไรแล้วไม่ต้องรอรถติดเนาะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
นี่ครับเราก็ได้เห็นนั่นนู่นนี่ได้คุยกับพี่ๆน้องๆในแต่ละวัน
ครับใช่
มีกิจกรรมอะไรแล้วก็ ก็หมู่บ้านเราเนาะ
เข้าหมู่บ้านครับ
นั่นแหละครับ เปลี่ยนเปลี่ยนจากไอ้เงินที่เรียกว่ารายได้มากๆเปลี่ยนมาเป็นรายได้น้อยๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวเราอยู่กับบ้านประมาณนี้แต่ว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านนอกครับที่
ครับ ครับผม
ไอโครงการที่จะทำ
ครับ
ก็แสดงว่าเขาก็จะกินแบบนี้เรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับก็ก็กินเรื่อยๆครับ
นี่ครับเป็นแบบนี้ นี่ครับค่อยเป็นค่อยไปครับไก่อย่างละนิดเป็ดอย่างละหน่อย
ครับ ครับ
มีปลาเลี้ยงปลาเห็นว่าไอในในคลองที่เอาแหนแดงขึ้นมาเมื่อกี้ก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับนี่
ครับครับลงตอนนี้ลงปลาดุก
อืม
ไว้แล้วครับก็ให้เขา ดูแลตัวเองแบบธรรมชาตินะครับก็คือให้เขากินในส่วนของแหนแดงแหนแดงมันก็
อืม
สามารถกินได้ทั้งทั้งทั้งปลานะครับ
อืม นี่ครับแหนแดงถ้าสนใจไงก็ลองติดต่อน้องสิทธิ์มาได้ครับเห็นว่าส่งจะแพ็กอยู่ในราคาที่ไม่ได้แพงมาก
ครับ ไม่ได้แพงมากครับ
โลละเท่าไหร่โลละร้อยไหมเขาขายกันโลละร้อยห้าสิบนะ
ก็ ก็ปกติที่ที่ผมซื้อมาครับเขาหนึ่งกิโลร้อยห้าสิบบาทแต่ว่า
ใช่
ช่วงนั้นผมซื้อเป็นแบบโปรโมชั่นเนาะก็คือสามกิโลขึ้นส่งฟรีให้กิโลละร้อย
อืม อืม อืม
นะเขาก็จะมี โปรโมชั่นของเขา
แล้วถ้าน้องสิทธิ์ขายจะขายยังไงทีนี้เผื่อเผื่อมีคนสนใจ
ก็ตอนนี้ผมว่าน่าจะต่ำกว่าร้อยครับก็คือคงคงไม่ได้
ต่ำกว่าร้อย เจ็ดสิบบาทได้ไหมครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
อ่าเจ็ดสิบบาทถ้าสนใจไงก็ลองโทรมาหมายหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสองครับสองเจ็ดสามแปดเก้าสี่หนึ่งครับผม
ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ หนึ่งนะครับถ้ารายละเอียด
ครับผม
Facebook ชื่ออะไรครับ
Facebook ก็ชื่อบ่าวเมืองช้างรักเดียวใจเดียวครับผม
บ่าวเมืองช้างรักเดียวใจเดียวรายละเอียดเบอร์โทรแล้วก็ Facebook ผมจะลงไว้ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อสนใจแหนแดงราคาที่ไม่แพงมากนะครับ
ครับ ไม่แพงมาก
โลละเจ็ดสิบบาทถ้าห้ากิโลขึ้นไปส่งฟรี
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะประมาณนั้นแหละนะครับก็ลองทักเข้ามาถามดูได้เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ทำในรูปแบบของคำว่าเชิงเศรษฐกิจหรือว่าเชิงธุรกิจเนาะแต่ว่าเราก็ทำแบบพอเพียงอยากจะแบ่งปัน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อืมก็พาทุกคนได้มาดูนะครับกำลังจะเริ่ม นั่นนู่นนี่เปลี่ยนที่นาแล้วก็มาขุดแบบนี้นี่
ครับ
พี่ๆน้องๆเขาเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็เห็นด้วยแหละครับก็คือ มันมันเราเราก็พยายามทำให้เขาเห็นไปด้วยนะครับก็คือ ตอนนี้ ก็เห็นด้วยเขาเขาก็มาช่วยมาทำตลอดครับ
อืม แสดงว่าคนก็เริ่มที่จะเข้าใจแล้วเนาะในสิ่งที่เรา
ใช่ครับเพราะว่า
กำลังลงมือทำ
เราก็ให้เขาดูข้อมูลด้วยอะไรด้วยว่าทำแล้วมันได้อะไรยังไง
อืม อันนี้นี่เป็น
อันนี้เป็นเป็นแกลบดำครับผม
แกบ แกบดำแล้วเปลือกมันเนาะ
ครับ
คือฝนมานี่ต้องน้องสิทธิ์ต้องเอาฟางมาคุมนะ
ฝนมา ครับ
ถัดจากนั้นจะมีเห็ดขึ้นเลยครับ
โอ้โหครับ
โอ้ยไม่ไอตอนนั้นอ่ะตอนตอนที่ผมสั่งจากพี่ศักดิ์กับพี่เสียมาก็
ครับ
คุมไว้ช่วงหน้าฝนโอ้โหเก็บเห็ดกินทุกวันเลย
ครับ
แล้วบางคนนี่เขาเอาไปเขาบอกว่า เขาขายเห็ดได้เท่ากับราคาที่เอาแกบดำและกากมันมาแล้วนะ
นี่ครับ <chuckles>
ไม่ธรรมดานะหลายๆคนเขาก็สั่งมาเดี๋ยวน้องสิทธิ์ต้องไปศึกษาในเรื่องของการเอาแกบดำและกากมันไปเพาะเห็ด
ไม่ธรรมดา ครับ
ทำเป็นโรงเรือนเรามีโรงเรือนอยู่แล้วนะครับตรงนั้นก็
ครับใช่ครับ
เพาะได้อย่างน้อยๆขายไข่ขายไข่เป็ดด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ขายเห็ดด้วยมันก็จะผสมผสานกัน
ครับ
นี่ครับอันนี้คือน้ำน้ำในคลองเนี่ยตรงนี้นี่ มันแห้งไหมครับหรือยังไงครับ
ตอนนี้ตอนนี้มันมันมันก็เริ่มแห้งแล้วครับ
เริ่มแห้งแล้วใช่ไหมครับ
ก็ครับ แต่เราเราก็เอาน้ำลงเรื่อยๆครับทุกๆเช้าประมาณสามสี่ชั่วโมง
เราเราได้น้ำมาจากไหนครับ
ก็จะเอามาจากปั๊มบาดาลนะครับก็คือเราก็จะเปิดไหลไหลลงมา
อ๋อ ตรงนู้นของน้องก็จะมีระบบน้ำครับน้ำบาดาลแล้วก็เปิด
ครับ ครับ
ก็ใส่ลงไปเพราะว่า ตอนนี้เป็นฤดูแล้งเนาะ
ใช่ครับ
มันมันก็แห้งระเหยขึ้นไปบ้างมันก็ต้องมีการใส่ลงไป
ครับ
วันนี้ฝนมาก็ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ก็
ครับ <chuckles> แต่
แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
มันมันลดในเรื่องของการที่จะแบบลดน้ำได้ตอนนี้น้องก็เดินท่อ
ชื้นอยู่ครับ
พี อี ครับ
ดอนเดินไว้ติด
ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยครับรอบๆที่นา
สปริงเกอร์มินิไว้
เป็นประมาณนี้
แต่ถ้าต้นกล้วยเราเราอยู่ก็คง โอเคอะครับมันก็เริ่มเขียวให้เห็นแล้วครับ
ก็เพิ่งเริ่มได้แค่ไม่กี่เดือนเองนะครับกี่เดือนแล้วครับที่ขุดมานี่
ครับ ขุด ตอนสงกรานต์เอ้ยตอนตอนหลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่ที่ผ่านมาก็แสดงว่าก่อน
ประมาณประมาณ
ก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่เดือนเนาะ
ครับ
เนี่ย
ประมาณ
มันมัน
สองสามเดือนครับ
ก็เริ่มนะครับมันอาจจะขุดยากหน่อยเพราะว่า <laughs> มันแข็งนะตอนนั้น <laughs> ไอตอนนี้ขนาดใช้สปริงเกอร์มันก็ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยครับ
แข็ง ครับ
ก็ค่อยเป็นค่อยไป
ตอนนี้ก็ขุดหลุมรอนะครับก็
อืม
น่าจะไม่รอแล้วครับเพราะระบบน้ำเริ่มโอเคแล้วก็จะจะเริ่มทยอยทยอยเอาต้นไม้มาลง
อืม ที่สำคัญก็คือต้องล้อมสวนแล้วล่ะถ้าไม่ล้อมไม่อยู่แน่นอน
ครับที่สำคัญตอนนี้ก็ รั้วก็เริ่มวางแล้วครับ
ครับถ้าไม่ล้อมนี่ไม่น่าจะรอด เป็นประมาณนี้โอ้โหแหนแดงเยอะเลยครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครสนใจนี่โทรเข้ามาสอบถามเลยครับขายไม่แพงครับโลละเจ็ดสิบบาทเอง
ครับ
ถ้าเกิดว่าห้ากิโลขึ้นไปส่งฟรีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านั้นน้องก็จะบอกว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งอยู่
ครับ
นี่ครับก็คงจะต้องรอดู สิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนพื้นที่ในการทำนาถ้าทำนาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับก็ถึงฤดูกาลก็จะทำละแต่ถ้าในกรณีที่เป็นเกษตรผสมผสานนั้นอาจจะลงทุนเยอะหน่อยในช่วงแรก แต่ว่าสุดท้ายแล้วนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ผลลัพธ์ของคำว่าเงินมันหมายถึง ความสุขความ
ใช่
ยังไงล่ะ เหมือนน้องสิทธิ์บอกว่ามันอธิบายไม่ถูกนะใช่ไหม
มันอธิบายไม่ถูกครับก็คือต้องต้องต้องสัมผัสด้วยกับตัวเองนะครับ
เออ อืม
หนึ่งอ่ะได้ได้อยู่กับลูกแล้วก็ได้ ให้เขามาเรียนรู้กับเราด้วยอะไรด้วยซึมซับให้เขา พอเขาโตขึ้นมาเขาก็รู้จักจะทำไปเรื่อย
ครับผม เนี่ยแหละครับอันนี้ก็พาทุกคนได้มาดูกันนะครับก็ นะครับเดี๋ยวจะพามาติดตามนะครับในเรื่องของไอ้อะไรนะ
ๆแหนแดง
แหนแดงนะครับเห็นผมเห็นผมเข้าไปดูนะเห็นเขาขายกันโลละร้อยห้าสิบนั่นแหละครับโอเคราคาถูกๆไงก็ นะครับติดต่อน้องสิทธิ์ได้สำหรับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ